เพื่อนไปไหนหมดครับ <laughs> อันนี้หลายรอบแล้ว อันเนี้ยหลายรอบแล้วครับ ตอนนี้เราโดนลายล้อมไปด้วยลิง ดูดิ ไม้ทุกคน ไม่ใช้ไฟฉายนี่คือมันมืดมากเลยนะต้องใช้นะครับ พอเดินมาสักพักหนึ่งก็จะเป็นโซนที่ปล่องรูนะ ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกระต่ายสองล้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ราชบุรีกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระต่ายสองล้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวราชบุรีกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าน้ำมันกันก่อนนะครับ ผมใช้ค่าน้ำมันไปทั้งหมด 260 บาทครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นขาไป 130 บาท และขากลับอีก 130 บาทครับ เส้นทางที่ผมใช้ไปทั้งหมดนะครับ ประมาณ 300 กิโลเมตรไปกลับนะ คลิปนี้ผมจะแบ่งออกเป็น 2 part นะครับ เพราะว่ากลัวคลิปจะยาวไปนะ เดี๋ยวเราจะไปมุมลับภูผาแรด อุทยานหินเขางู และ เราจะไปให้อาหารลิงด้านหลังเขากันครับ ตรงนี้เราต้องรอให้รถทางนู้นเข้าไปก่อนนะ เพราะว่าถนนค่อนข้างแคบนะครับ ต้องรอให้รถ เข้ามาก่อนนะ แล้วก็ถึงจะวิ่งสวนได้นะ มันทางมันจะแบบอย่างนี้แหละที่ต้องเข้าไปแล้วก็ปีน
เราต้องเดินเข้าไป
ใช่เดินขึ้นไปเลยครับ เป็นหินแบบนี้ครับ
อ๋อกินกาแฟที่อ๋อแล้วก็เดี๋ยวไปต่อ
ใช่เดี๋ยวแวะกินกาแฟนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขับไปดูถ้ำครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปเขาทะลุมิติ
ผมว่าผมจะไปหากาแฟกินธุรกรรมมันจะเป็นเหมือน
หมู่บ้านติดชายแดนครับ
มันเป็นจะหมู่บ้านสุดท้ายที่จะถึงพม่าครับติดพม่าแต่
แบบเขากระโจมอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับแถวนู้นใช่ไหม
คล้ายๆใช่แถวๆนั้นเส้นนั้นแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเขากระโจมแถวชื่ออะไรวะผมดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ลงเข้า ห้วยคอกหมูแก่งส้มแมวลงลึกเข้าไปข้างล่าง
อ๋อ รถผมไปได้นะ
ไปได้ครับ
ไปได้ครับ
อันนี้ที่ผมจะไปจริงคือตรงนี้มันเป็นฝายผมเห็นเขาไปถ่ายรูปเล่นกัน
อ๋อเป็นฝายน้ำครับ
ตรงนี้มันเป็นฝายลงมามันเป็นฝายก็เลยคุยกัน
ผมไม่รู้ไม่แน่ใจเพราะว่าวางแผนไว้ว่า
จะมาทางนี้ฮะลองค่อยๆไปตรงนี้ก่อน
จะไปตรงนี้แล้วก็ ครับและหลังจากที่ผมได้จอดรถนะ พอดีโดนพี่เขาป้ายยาไว้เลยนะครับ เขาบอกว่า เขาจะไปเที่ยวสวนผึ้งนะ ให้เราไปด้วยกัน สถานที่ที่พี่เขาจะไปกันนะครับ ก็คือต้นลำน้ำพาชีนะครับ ผมไม่ได้วางแผนเอาไว้ก็เลยไม่ได้ไปนะ ต้นน้ำลำพาชีนะครับ เหมือนจะไม่มีในแผนที่นะ ผมพยายามค้นหาแล้วล่ะ แกบอกว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนที่จะถึงพม่านะครับขอบคุณพวกพี่ๆเขาด้วยนะครับที่ชวนนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะลองไปดูนะครับ ได้ที่เที่ยวใหม่นะครับเมื่อกี้ พี่เขาบอกว่าให้ไปที่ ลำพาชีนะเมื่อกี้ ผมไม่แน่ใจอะแต่ว่าไปที่ลำพาชีครับ โอเคนี่วิวเป็นเขาหินงูนะด้านหลังของเขาหินงูครับ
เขาบอกก่อนบอกครับ
ก็คนก็มาถ่ายรูปเล่นกันเยอะเลย เราเดินไปดูด้านในสุดกันก่อน ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศเขา ภูผาแรด นี่เป็นบรรยากาศภูผาแรดนะครับ อยู่ด้านหลังเขาหินงูนะ มีร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟก่อนก็ได้ สั่งกาแฟครับ
จดออเดอร์ค่ะ
โอเคครับ
ที่กระปุก
นะครับ
จะทำให้นะคะ
ครับ ตรงด้านหลังนะครับของเขาหินงูนะ ก็เขาเรียกว่าภูผาแรดนะครับ ตรงนี้มีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะ แล้วก็ เขามีพวกน้ำโซดาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกาแฟแล้วก็มีขนมปังสังขยานะ
ภูผาแรดครับเป็นมุมภูเขาด้านหลังของหินเขางูนะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยครับลับมากเลย แล้วก็พิกัดนะครับจะอยู่ด้านหลังของอุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีนะ เป็นแหล่งสถานท่องเที่ยวที่เป็นมุมลับมาก่อนนะ จนเริ่มพัฒนากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วขอบอกว่าวิวที่นี่คือสวยมาก มีทั้งภูเขา มีทั้งน้ำแล้วก็ป่าขนาดย่อมๆนะ ภูผาแรดนะครับ สวยขนาดต้องใช้เป็นฉากหลังของภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องเช่นเดียวกันนะครับ และนี่คือภูผาแรดหลังอุทยานหินเขางูอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไป เขาหินงูกันต่อ น่าจะประมาณไม่เกิน 500 เมตรอะครับ เดี๋ยวเราจะไปอุทยานเขาหินงูกันต่อนะ จอดข้างในเหรอครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ผมเอาหมวกมาใบหนึ่ง ทางขึ้น ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานเขาหินงูนะครับ ตอนนี้เรา อุทยานเขาหินงูนะ
เข้าได้เลยไหมครับ เข้าฟรีใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ โอเคครับนี่อุทยานเขาหินงูนะเข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าบริการนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ก็จะเป็นลักษณะของภูเขา แล้วก็เป็นเหมือนหินปูนนะครับ
ได้รูปสวยๆทั้งนั้นเลยตรงเนี้ยสวยเฟียส
ตรงนี้เป็นสะพานนะ สะพานที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาหินงูนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ ลักษณะก็จะเป็นภูเขาที่เป็นปูนนะ อุทยานเขาหินเอ้ยอุทยานหินเขางู <laughs> อุทยานหินเขางูนะ ไม่ใช่เขาหินงูนะ โอเคครับเราเจอนักดนตรีแล้วครับเดี๋ยวเรา ทำไมเขาเรียกว่าเขา หินงูครับ <laughs>
ถ้ามองจากฟ้าลงมามันจะคดเคี้ยวคล้ายงู
อ๋อถ้ามองจากฟ้าเหรอครับ ผมก็นึกว่ามีงูหรืออะไร <laughs> ครับ ครับขอบคุณครับ ถ้ามองจากฟ้านะ นี่นะ สวยนะ โอเคครับพี่ เมื่อกี้ผมถามพี่นักดนตรีนะ แกบอกว่าถ้ามองจากฟ้าลงมาครับ มันจะเห็นเป็นลักษณะของคดเคี้ยวของงูนะ ลักษณะเหมือน เป็นเขาหินปูนแล้วก็เป็นน้ำสีเขียวนะ นี่นกหรืออะไรครับ นกนะครับ อันนี้ตัวอะไรครับ อันนี้ตัวอะไรครับ อยู่ที่นี่มานานแล้วยังครับ อยู่ที่นี่มานานแล้วยังครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย อยู่ที่นี่มานานแล้วยังครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย ไม่คุยด้วยนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมสูงให้ดูนะครับ นี่นะ ผมว่าถ้าเป็นตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศน่าจะ ร่มเย็นดีนะ ตอนนี้คือมันเป็นเวลา 10 โมง 11 โมงแล้วมันร้อนมากเลยทุกคน จะเป็นสะพานทอดยาวไปถึงฝั่งด้านนู้นเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปสุดเลยครับ เราเดินมาจนสุดเส้นทางแล้วนะครับ ก็คือทางเขาอ่ะเหมือนจะให้ไปด้านบนนะครับ ด้านนู้นนะ ต้องขึ้นไปด้านนู้น เดี๋ยวจะต้องไปเอามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับขึ้นไปชมนะครับ ผมแนะนำให้มาตอนช่วงเย็นๆนะ
ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ช่วงประมาณ 11 โมงนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขับมอเตอร์ไซค์พาทุกคนไปชมด้านบนของเขาหินงูตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเลาะมอเตอร์ไซค์ไปด้านหลังตรงนู้นนะครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับเพื่อนๆ
ครับและตลอดทั้งคลิปนะครับ ผมเรียกผิดมาตลอดเลยนะว่าเขาหินงูนะ จริงๆไม่ใช่นะครับ ที่นี่คืออุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีครับ และขอบอกว่าที่นี่ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยนะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาสัมผัสที่นี่นะครับ อุทยานหินเขางูครับ
โทษนะครับ ผมจะถามว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าอุทยานหินเขางู
อ๋อ เนี่ยภูเขานี่มันเป็นรูปงูกันมันสูงๆต่ำๆเนี่ยมันยาวเยอะนู่นเลยนู่นตีนเขาอยู่นู่นตีนเขาเนี่ยเห็นไหมเห็นภูเขานี่ไหม
ต้อง อ๋อ นี่เหรอครับครับ
แล้วเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเขา
ครับ
ตรงเนี้ยเป็นเขาหมดเลยเนี่ยอันนี้มันถูกระเบิดไป
อืม
เขาก็เลยเอามาทำเป็นอุทยาน
เขามันคล้ายรูปงูเหรอครับ
ใช่มันทอดยาวอ่ะมันหลายหมู่บ้านอ่ะสูงสูงต่ำๆมันเหลื่อมล้ำกัน
อ่า
โพธารามนะคุณจะเห็นในเขาลูกเนี้ย
อืมอืม
มันทอดยาวไปยันนู่นเลย ไอเราก็เกิดมาไม่ทันหรอก
อืม <chuckles> โอเคครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย เพื่อนไปไหนหมดครับ <laughs> จากค่ะเพื่อนไปไหนหมดครับ โอเคครับ เมื่อกี้ลองถามเจ้าเพื่อนเขาแล้วเขาไม่คุยด้วย เดี๋ยวเราจะไปด้านบนเขากันนะครับ ด้านหลังของเขา อุทยานหินเขางูนะ โอเคครับ ไหนไหนเพื่อนเขา เฮ้ย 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 อย่าไปรื้อของเขา รื้อของเขาได้ไงเนี่ย ไอ้เจ้าจ๋อมันรื้อกระเป๋าครับเมื่อกี้ เดี๋ยวไปบอกน้องเขาก่อน น้องครับ ลิงระวังลิงรื้อกระเป๋านะ เมื่อกี้มันรื้อกระเป๋า เก็บดีๆ นี่แหละครับ ถ้าเกิดว่ามาที่ภูเขาที่มีลิงเยอะๆนะ ก็ต้องเก็บของให้ดีๆนะครับ ต้องรัดให้แน่นเลยนะ เพราะว่าลิงเขาจะรื้อหาของกินนะครับ
สำหรับใครที่จะมาอุทยานหินเขางูนะครับ โดยมอเตอร์ไซค์นะ ก็ต้องระวังของด้วยนะครับ อย่าให้มีอาหารในกระเป๋าเลยนะ เพราะว่าลิงเขาจะมารื้อหาของกินนะครับ ก็ต้องเก็บแล้วก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ รัดให้แน่นนะ นี่เป็นด้านหลังของภูเขานะครับ เราต้องขับช้าๆนะ เพราะว่าน้องเขาจะข้ามถนนด้วยนะ สวัสดีจ้า อุ้ยระวังด้วยนะไอตัวเล็ก ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงเท่าไหร่ครับ
3 ถุง 50 บาท 7 ถุง 100นะ
ถ้าถุงเดียวอ่ะ
ถุงเดียว20เอา3 ถุง 40แล้วกัน ถุงประมาณ
ผมซื้ออาหารให้ลิงนะ พี่เขาลดให้ปกติแล้วเนี่ย3 ถุง 50นะ หาลิงที่ใจดีหน่อยครับ แก๊งที่ใจดีใจดีนะ ส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยใจดีกันเลย ตรงนี้น่าจะเป็นทางตัน ตอนนี้เป็นทางตันแล้ว <laughs> ไม่ทางตันนะ น่าจะเลี้ยวมาผิด หรือว่าเป็นจุดชมวิวเฉยๆก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้ ตรงนี้เป็นปล่องถ้ำครับ แล้วก็ด้านล่างนี่ตกไปร่วงเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เรามีอาหารมาให้ครับ กินไหม เรามีอาหารมาให้ครับทุกคน อ่ะ ทุกคนครับ มากิน เอามาแล้ว เอาครับ โอเค อ่ะทีละตัวครับทีละตัว เอาเพื่อน โอเคไป เอาไอ้หนูเร็ว ไอ้หนูมาเอา ไม่ให้เพื่อนด้วยให้เพื่อนด้วย เอาแกกิน2 ตัวเลยเหรอ แกจะกิน ไม่เอาไอ้หนู ไม่เดี๋ยวให้เพื่อนก่อนอันนู้นของเองไงให้เพื่อนนู่น โหยอันนี้ก็เอาแล้วหนีเลยนะ เฮ้ยอันนี้หลายรอบแล้ว อันเนี้ยหลายรอบแล้วครับ นี่กินหลายรอบแล้วไปให้ที่อื่นแล้ว เรากินหลายรอบแล้วนะเราอ่ะ เอากล้วยเอา ได้ยัง เอาจ้ะ เก็บดีๆเก็บดีๆ เอาตู้ ไม่แกกินแล้วเอาตู้ เอาตู้ เอาตู้ ไอตัวเล็ก หมดแล้วหมดแล้ว เอาไอ้หนูพวกหนูได้กินกันมะเนี่ย หื หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้า หมดแล้วนะจ๊ะ เต็มเลย ตอนนี้เราโดนลายล้อมไปด้วยลิง นี่ เต็มไปเลย ดูดิ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วจ้าไม่มีอะไรเหลือแล้ว ไปนะ
ด้านบนนะครับเราสามารถซื้ออาหารที่ชาวบ้านเข้ามาขายได้นะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นผลไม้นะ ก็จะเป็นข้าวโพดแล้วก็กล้วยซะส่วนใหญ่นะครับ เราสามารถนำอาหารมาให้น้องลิงเขาได้นะครับ ก็เลือกแก๊งดีนะครับ ทุกคนก็จะมีแก๊งโหดแล้วก็แก๊งที่แบบเฮ้ยผมเจอนะ น้องๆทุกตัวน่ารักมากเลยครับ เราค่อยไปต่อกันที่ part หน้านะครับ จะไปปีนเขาและเข้าถ้ำกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ